สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่บนออฟฟิศของ TCI ซึ่งถือว่าเป็นซัพพลายเออร์ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นระดับโลก นั่นก็คือ SOD Super Oxide Dismutase ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำให้เรามี ร่างกายที่แข็งแรงขึ้น แล้วก็อ่อนเยาว์ขึ้น ดังนั้นใครอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรง ดูอ่อนเยาว์ ไปพบกับ SOD แน่นอนเฉพาะดีไซน์ขวดเป็นไงครับ นี่คือ สุดยอดดีไซน์ที่จะ พลิกวงการในเรื่องของอาหารเสริมไปเจอกันครับ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในสภาวะที่สลึมสลือที่สุด เนื่องจากได้นอนแค่ชั่วโมงกว่าๆแค่นั้นเองนะ ภายใต้สภาวะสลึมสลือแบบนี้เนี่ย กำลังได้ความสดชื่นเติมเข้าไปด้วย SOD จอกนี้นะซึ่งผมก็หวังว่าวันนี้เนี่ยจะยืนหยัดใช้ชีวิตด้วยความสดชื่นและมีพลังกับ SOD นี้อย่างแน่นอนเลย เดี๋ยวเรามาท้าพิสูจน์กันนะครับ มาพิสูจน์กัน
เรามา ดื่มกัน
โอเคยืนหยัดด้วย SOD
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อเลยพลังมันมาทันที โอ้ สุดยอดสุดยอด
โอเคค่ะ